สวัสดีค่ะ วิธีการใช้งานกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้เป็นของ Data System ภาพเป็น 3D นะคะ เป็น Data System Zion ตัวใหม่เนี่ย ลูกค้าก็คือจะได้รับตัวรีโมทนะคะ จะเป็นรีโมทสั่งงานตัวนี้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญลูกค้าจะได้รับรีโมทตัว Intelligent ตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเอาไว้แบบปรับหมุนมุมมองตรงนี้นะคะ ปรับมุมมองได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ สำหรับการใช้งานนะคะ อย่างอันนี้เราอยู่ในโหมดของวิทยุนะคะ เราเล่นเรดิโออยู่ ถ้าเราจะไปเปิดตัวกล้อง 360 นะคะ ให้เราเอามือนะคะ กดลงไปหนึ่งครั้งค่ะ ตัวภาพนะคะก็คือจะตัดมาที่บริเวณของกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้เราสามารถหมุนรีโมทนะคะ หมุนมุมมองเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ก็คือมันจะได้ภาพ ที่มุมมองต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราดูอันนี้ นะคะ เป็นภาพด้านหน้าเนาะ หมุนขวาอีกค่ะ ก็จะเป็นภาพที่เป็นมุม top view นะคะ มุมด้านบน มุมด้านหลังนะคะ แล้วก็มุมมองด้านหลังแบบกว้าง นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ top view ของรถเราค่ะ มุมล้อซ้ายล้อขวานะคะ ตรงนี้ดีมากๆ ก็คือเราสามารถดูสิ่งกีดขวางที่อยู่บริเวณแบบข้างๆนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยขับรถได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวรูปเฟืองค่ะ จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า setting ต่างๆนะคะ สำหรับในส่วนของ ตัว setting นะคะ อันนี้ถ้าเรากดนะคะตัวรีโมทคลิกลงไปหนึ่งครั้งค่ะ ที่บริเวณของรูปเฟืองนะคะ เราก็จะเห็นหน้าของการตั้งค่าต่างๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะไปดูภาพย้อนหลังนะคะ เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ของ Record List ตัวนี้นะคะ โดยการหมุนปุ่มตัว Remote Intelligence ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เอามือคลิกนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง เราจะได้ไฟล์ภาพค่ะ ได้ไฟล์ภาพแบบนี้เนาะ เราก็หมุนเลือกเลยค่ะ หมุนขวาหมุนซ้ายเนี่ยก็คือเลือกได้เลยว่าเราต้องการเล่นไฟล์ในช่วงเวลากี่โมงนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นไฟล์สัก ช่วงเวลา 10:48 แล้วกันค่ะ ให้นะคะ ให้เรากดคลิก ตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกนะคะ พอเราคลิกปุ๊บ เราจะเห็นเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ให้เราหมุนขวา ไปที่คำว่า play นะคะ ตัวนี้ พอเรากดหมุนขวามาที่คำว่า play ปุ๊บ ให้เราคลิกของรีโมทลงไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวกล้องค่ะ ก็จะตัดมาที่แสดงภาพกล้องหน้า กล้องหลัง แล้วก็กล้องด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ ก็จะเป็นการเล่นไฟล์ภาพย้อนหลังนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะออกนะคะ ก็คือให้เราหมุนตัวปุ่มรีโมทเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นการเลื่อนนะคะ เลื่อนไปที่ลูกศร เรามาที่ตัวย้อนกลับนะคะ return ตรงนี้ กดเข้าไปนะคะ กดรีโมทหนึ่งครั้งค่ะ จะกลับมาที่หน้าเมนูเนาะ เสร็จแล้วถ้าเราไม่เล่นแล้วอะค่ะ ก็คือหมุนรีโมทไปที่คำว่า return นะคะ จะเป็นการย้อนกลับ แล้วก็คลิกรีโมทออกไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูรวมต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่เล่นแล้วนะคะ ก็คือ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวรีโมทเนี่ยเลื่อนไปที่คำว่า return นะคะ ตัวนี้เราควบคุมได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการสั่งงานด้วยรีโมท Intelligent ตัว iDrive ตัวนี้นะคะ เพียงแค่คลิกเดียวเนาะ เราก็เลื่อนกลับมาดูมุมมอง เลื่อนกลับมาดูมุมมองต่างๆได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะออก สมมุติว่าเราไม่ดูภาพแล้วนะคะ เราก็คือกดค้างค่ะที่ตัวรีโมท กดค้างไว้เลยนะคะ ก็จะตัดมาที่ ตัวเมนูหลักของวิทยุนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ ด้วยการใช้ตัวรีโมทนะคะ ถ้าเราต้องการเรียกตัวกล้องรอบคันขึ้นมานะคะ ให้เรากดปุ่มสีแดงค่ะ ตัวนี้จะมีตัวสัญญาณรับรีโมทนะคะ จะอยู่ข้างใต้นี้ ให้เรายิงรีโมทไปเลยค่ะ ยิงรีโมทนะคะ ไปอันนี้แล้วเราก็กดปุ่มสีแดงค่ะ กดปุ่มสีแดงนะคะ อันนี้ก็ใช้ง่าย ก็คือกดปุ่มมาปุ๊บจะเป็นการเรียกนะคะ ส่วนการปรับมุมมองเช่นเคยนะคะ ก็คือคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ จะมีปุ่มให้เราเลือกซ้ายขวาบนล่างนะคะ แล้วก็เอารีโมท ไปที่บริเวณตัวรับสัญญาณนะคะ แล้วก็ เลือกทางขวาค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะคะ ทีนี้เราเลื่อนมาถึงตัวเฟืองนะคะ ถ้าเราต้องการเข้าไปตั้งค่าหรือว่าดูไฟล์ภาพย้อนหลัง เราเลื่อนมาถึงตัวเฟืองนี้แล้วนะคะ ให้เรากด จะมีปุ่มสัญลักษณ์โอเคอยู่ตรงกลางนะคะ นี่รีโมทก็ใช้ง่ายนะคะ ก็คือถ้าเราจะไปดูตัวไฟล์ย้อนหลังใน Record List ค่ะ เราก็จะกดปุ่ม ย้อนกลับตัวนี้นะคะ ปุ่มทางซ้าย เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ ตัวรับสัญญาณจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้แถบสีแดงค่ะ มาอยู่ที่ Record List เหมือนเดิมนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่มโอเคนะคะ ในการ ให้ตัวรีโมทนะคะ ไปอยู่ใกล้ๆกับตัวรับสัญญาณนะคะ ตัวนี้เราก็เลือกไฟล์ได้เลยค่ะ ไฟล์การบันทึกนะคะ ก็คือลูกค้าจะได้รับตัวแฟลชไดรฟ์นะคะ ตัวนี้จะมีความจุ 32 กิกนะคะ ก็สามารถนำไปเปิดไฟล์ภาพวิดีโอย้อนหลังเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดผ่านตัว บนตัวเครื่องของเราก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการ ล้างค่าหรือว่า format ค่าการบันทึกต่างๆอะค่ะ เราก็สามารถเข้ามา ล้าง format ข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเช่นเดิมค่ะ เราอาจจะใช้รีโมทหรือว่าตัว รีโมท Intelligent ตัวนี้ก็ได้นะคะที่นี้เดี๋ยวขอลองเป็นรีโมทให้ดูนะคะ ตัวรีโมทเนี่ยก็คือเราก็ มาที่ตัวรับสัญญาณนะคะ ให้หน้าจอเนี่ยมาอยู่ที่ Record Set ค่ะ กดโอเคหนึ่งครั้งนะคะ เราจะเห็นคำว่า Record เนี่ยมีคำว่า on แล้วก็ DVR เนี่ย DV นะคะ มีคำว่า format ให้เราเลื่อนนะคะ เลื่อนตัวนี้นะคะ มาที่คำว่า format ค่ะ เราก็กดโอเคนะคะ ตัวนี้ก็คือรอเขา process สักครู่นะคะ แล้วก็จะเป็นการล้างข้อมูลทั้งหมด นะคะ หลังจากที่ process เขาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเตรียมไปที่คำว่า return นะคะ ก็คือออกจากตัวเมนูนะคะ เราก็เลื่อนมาที่คำว่า return นะคะ แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าเมื่อกี้เรา format เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะคะ เข้าไปเช็คที่ record list นะคะ ตัวนี้เราไม่มีไฟล์แล้วนะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายย้อนกลับนะคะ บนรีโมทตรงนี้ได้เลย ย้อนกลับก็จะออกมาที่หน้าแรกนะคะ สำหรับ option นะคะที่เป็นโหมดของการบันทึกขณะจอดรถนะคะ ก็จะมีแถมมาให้ด้วยในกล้องของ Data System 3D Zion ตัวใหม่รุ่นนี้นะคะ ให้เราเข้ามาที่ตัวเฟืองนะคะ แล้วก็เลื่อนไปคำว่า Record Set นะคะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็คลิกไปที่ตัวรีโมทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมีคำว่า Delay Record ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราตั้งค่าไว้ให้ 8 ชั่วโมงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะบันทึกขณะจอดเวลาที่ลูกค้าถึงบ้านแล้ว เราก็จอดรถอยู่ข้างนอกหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวกล้องจะทำการบันทึกให้นะคะ อย่างต่อเนื่อง ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่น เราอยากจะเปลี่ยนเวลาตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนสีแดงนะคะ ตรงเลข 8 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็คลิกเข้าไปจะเป็นสีแดงเข้มๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนได้เลยค่ะ สมมติจะเอา 4 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ หรือจะปรับเป็น 12 ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแนะนำประมาณที่ 8 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเราตั้งค่าแค่เพียงครั้งเดียวนะคะ ก็หลังจากที่เราดับรถแล้วค่ะ ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีโหมด parking ให้นะคะ เวลาที่เราจอดรถ ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด save นะคะ หลังจากที่ save เสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนไปที่คำว่า return นะคะ เพื่อออกจากคำสั่งตรงนี้นะคะ จากเมนูหลักนะคะ ก็ return ออกไปอีกรอบนึงนะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของหน้าจอปกติที่เป็นแสดงผลของกล้อง 3D นะคะ เราก็กดออก นะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าของวิทยุเหมือนเดิมค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อยากติดตั้งกล้อง 3D Data System Zion ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเกรดพรีเมียมนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ร้าน Variety Car เลยนะคะ